สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถเข้าใหม่ 2 คันนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ สาวกฮอนด้าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสายซิ่งนะคะไม่สมควรพลาดเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปทั้ง 2 คันเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูทีละคันกันเลยนะคะ รายละเอียดรอบรถแล้วก็ภายในรถกันเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 RS ค่ะปี 2018 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda นะคะ หรือเป็นสายซิ่งของ Honda Jazz ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าสีดำแบบรังผึ้งสวยๆแบบนี้นะคะ ขอบด้านล่างนะคะ จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 947 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2021 นะคะ ในแม็กขอบ 16 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2021 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ เป็นของ Honda มาให้นะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ อีก 2 จุดนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้ Honda นะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 947 นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นแจ๊สนะคะ ได้เป็นตัว RS มาให้ด้วยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้าสาวก Honda Jazz ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ พิงรีบมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda Jazz 1.5 RS นะคะ ปี 2010 คันนี้ได้เป็นปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปชมในส่วนของภายในกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ได้กุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะจะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มือจับจะเป็นสีเทานะคะ ช่องด้านล่างนะคะ สามารถใส่เอกสารใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะ มี eco มาให้ด้วยนะคะ มีโหมด eco ด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับจอ touch screen นะคะ เครื่องเล่น CD นะคะ คุณลูกค้าเสียบ USB ได้นะคะ ได้เป็น Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าสำเนารถมาพร้อมเลยนะคะ ภาษีนะคะ คุณลูกค้าต่อฟรีให้นะคะ ถึงปี 66 เลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายนะคะ ได้เป็นด้ายสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะมีการปรับสภาพการใช้งานให้กับคุณลูกค้า ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีที่ช่องใส่นะคะ แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ 54,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ นี่ไฟฉุกเฉินครบเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟติดทุกดวงนะคะ
สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ
คุณลูกค้า
ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
ตรงพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้ นะคะสำหรับคันนี้นะ โลโก้ตรงกลางของเขานะคะ จะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ตรงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ สามารถนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้ คุณลูกค้าสามารถโทรศัพท์ใน ในรถได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆสวยๆแน่นอนนะคะ ตรงกลางเขามีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้อีกนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ ให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าดูในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะลงได้แบบนี้ นี่นะคะ สามารถพับเบาะลงได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หรือลูกค้าจะวางสินค้าก็ได้นะคะ พื้นที่ของเขาคือครบเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับ Honda Jazz ของเรานะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ มาพร้อมกับถาดรองด้านหลังนะคะ ไฟส่องสินค้านะคะ อย่างที่พิงบอกนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้เห็นไหมคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ ครบเครื่องเลยนะคะ คุณลูกค้า ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดให้นะคะยางได้เป็นยางเดิมๆนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ ตัวน็อตนะคะ นี่เลยนะคะ สีดำไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวน็อตเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ นะคะ มาพร้อมกับไฟส่องป้าย แล้วก็กล้องถอยหลังทะเบียนนี้เลยนะคะ 47 ขอโทษค่ะ 947 นะคะ ได้เลข 3 ตัวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับสาวก Honda Jazz ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่หายากนะคะ ลูกค้ามองหากันเยอะมากนะคะ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ พิงก็อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดกับพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่อง มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยแต้มสีนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง1,500นะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคราบหรือกลิ่นน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าไม่มีเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Honda Jazz นะคะ 1.5 RS นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 545,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda Jazz ตัว RS ตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้ารีบติดต่อมาหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 V Plus นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านล่างนะคะ ที่เป็นแบบรังผึ้งนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 2925 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาเลยนะคะ ได้แม็กขอบ 16 นะคะ คุณลูกค้าได้ยางไป 2021 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวถังรถมาให้นะคะคุณลูกค้า ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกของเขาจะได้เป็นกระจก Honda นะคะแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะคะ คุณลูกค้า ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตต้าขอโทษค่ะ จะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ2925 นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะแจ๊สนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ Honda Jazz 1.5 V Plus ล้อแม็กแต่งซิ่งชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง แล้วก็สเกิร์ตหลังนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็น Honda Jazz 1.5 V Plus นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนี่สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าออกรถ0บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้ามือจับจะเป็นสีเทานะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะ มีปุ่ม Eco มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้าภายในของเขานะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เบาะนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ ใส่เครื่องเล่น CD USB ได้นะคะ Air Auto นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกมาให้ตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองมาให้ด้วยนะคะ ช่องตรงกลางสามารถใส่เอกสารโทรศัพท์หรือวางแก้วน้ำขวดน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจับให้ชัดๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 92,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าเช็คได้เลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าไม่ขาดไม่ถลอกนะคะพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้วิทยุ ได้เลยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอสามารถโทรศัพท์นะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ยังไม่พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพิงเปิดให้ดูนี่ FM นะคะ ลดระดับเสียงเพิ่มระดับเสียงได้ตามปกติเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มีกล้องถอยหลังมาให้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอก ตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าแอร์นะคะ ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ คุณลูกค้าไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะคะ คุณลูกค้าปุ่ม push start นะคะ ไฟติดทุกดวงแน่นอน นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับนี่ ตรงนี้จะมีฝาปิดมาให้นะคะ เก็บรายละเอียดให้นะคะถุงพลาสติกยังอยู่ใหม่ๆเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ใส่เอกสารด้านหลังนะคะ พื้นที่ภายในของ Honda Jazz คันนี้บอกได้เลยว่าแฮชแบ็ก5ประตูประหยัดน้ำมันกว้างขวางแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสวยๆนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆนะคะ ใหม่เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่ขยับออกจากที่ช่องด้านล่างสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ มือจับสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ สามารถพับเบาะลงมาได้เช่นเดียวกันนี่ นะคะ คุณลูกค้าสามารถพับเบาะลงมาได้เช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ เบาะในส่วนของผู้โดยสารพับได้เหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มองไปเลยว่าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะส่องสินค้าที่อยู่ด้านข้างมาให้นะคะถาดรองของแจ๊สนะคะ คุณลูกค้า อุปกรณ์ครบเครื่องยางอะไหล่นะคะถุงหุ้มแม่แรงต่างๆนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะยางไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่ โช้คก็ได้เป็นโช้คเดิมๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ายางนะคะไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับไฟ2ป้ายแล้วก็กล้องถอยหลังทะเบียนนี้เลย 2925นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda Jazz ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ประหยัดน้ำมันสวยๆแบบนี้ชุดแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็เลขไมล์น้อยนะคะ คุณลูกค้า ยังไม่พอลดราคาถูกผ่อนสบายใหม่ๆเหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
กันเลยค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยแต้มสีนะคะที่เป็นจุดเลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ เครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีเดิมแท้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์บอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Honda Jazz 2 คันนี้นะคะ ที่พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ คุณลูกค้าพิงแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันแรกเลยนะคะ ได้เป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 RS นะคะ ปี 2018 คันนี้เลยสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 947 นะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 545,000 บาทนะคะ อีกคันนึงนะคะคุณลูกค้าเป็น Honda Jazz นะคะ 1.5V Plus นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 คันนี้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 2925 นะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Honda Jazz 2 คันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ